สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับเช้าวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนะคะ พศ 2567 เนื่องจากสถานการณ์ฝุ่น PM นะคะทำให้เราต้องหยุดเรียนนะคะ และเด็กๆก็เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องการวัดปริมาตรอยู่นะคะ และวันนี้คุณครูก็จะมา สอนเพิ่มเติมในการเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมนะคะ การตวงเป็นการหาปริมาตรของสิ่งของที่สามารถตวงได้ หรือเป็นการหาความจุของภาชนะนะคะ การเลือกเครื่องตวง เครื่องมือสำหรับตวงมีหลายชนิดนะคะ ในการตวง ต้องเลือกเครื่องมือตวงให้เหมาะสมและตวงให้ถูกวิธี จึงจะได้ผลการตวงที่ถูกต้องนะคะ ช้อนชา ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้สำหรับวัดปริมาตรทั้งของแห้งและของเหลว เช่น ยาน้ำ หรือส่วนประกอบของอาหาร เช่น น้ำปลา น้ำตาล แป้ง เกลือป่น ซึ่งช้อนก็จะมีหลายขนาดนะคะ มีช้อนโต๊ะ ช้อนชา ครึ่งช้อนชา เศษ1/4ช้อนชา เศษ1/8ช้อนชา ถ้วยตวงของแห้งนะคะ ถ้วยตวงของแห้งใช้สำหรับการวัดปริมาตรของแห้ง เช่น แป้ง น้ำตาลทราย ถั่วต่างๆ งา เป็นต้นนะคะ ถ้วยตวงของเหลว ใช้สำหรับวัดปริมาตรของของเหลวนะคะ เช่น กะทิ น้ำซุป น้ำมันพืช นมสด น้ำเปล่านะคะ ก็จะมีขีดบอกปริมาตรให้เราดูนะคะ สำหรับถ้วยตวงนี้ก็คือ 300 ml นะคะ ต่อไปอันนี้เรียกว่าลิตรนะคะ ใช้สำหรับวัดปริมาตรของของแห้ง เช่น ข้าวสาร ถั่วต่างๆ ดอกมะลิ ดอกรัก เป็นต้น เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ใช้สำหรับวัดปริมาตรของน้ำมันเชื้อเพลิง พบเห็นได้ตามปั๊มน้ำมันนะคะ วิธีการตวงของแห้งนะคะ ต้องใส่ของที่ตวงให้พูน แต่ไม่ต้องกดให้แน่น แล้วใช้ไม้ปาดให้เสมอขอบ เช่น แป้ง น้ำตาลทราย ข้าวสารนะคะ การตวงของเหลวนะคะ ต้องตวงให้ถึงขีดที่กำหนดพอดีนะคะ จะมีขีดสีแดงบอกให้นะคะ เช่น น้ำปลา น้ำมัน นม ข้อควรระวังในการตวงของแห้งหรือของเหลว สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ต้องระวังเครื่องตวงให้อยู่ในแนวราบไม่เอียง ถ้าเป็นการตวงของเหลว ระดับของเหลวจะต้องอยู่ในระดับสายตานะคะ เรามาเลือกเครื่องตวงกันนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการตวง น้ำมันค่ะ น้ำมันเครื่องควรใช้เครื่องตวงอะไรคะ เด็กๆลองทายดู น้ำมันเครื่องก็จะใช้เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ยาแก้ไอค่ะ ควรใช้อะไรตวงดีคะ ยาแก้ไอเวลาเราไม่สบายหรือน้องไม่สบาย ใช้ช้อนชานะคะ แป้งสาลีค่ะ ใช้อะไรในการตวงดีคะ ใช้ถ้วยตวงของแห้งนะคะ ถั่วนะคะ ถั่วควรใช้อะไรในการตวงดีคะ ลิตรหรือถ้วยตวงของแห้งนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และคุณครูก็จะมีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ